จากสถิติของกระทรวงสาธารณสุขนะครับที่นำเอาข้อมูลของสมาคมโรคภูมิแพ้โรคหืดและวิทยาภูมิคุ้มกันแห่งประเทศไทยมาเปิดเผยครับพบว่าในรอบ สิบ ปีที่ผ่านมาคนไทยป่วยเป็นโรคภูมิแพ้เพิ่มขึ้น สามถึงสี่ เท่าเลยทีเดียวนะครับซึ่งก็มาจากปัญหามลภาวะจากอุตสาหกรรมการจราจรรวมทั้งฝุ่นละออง พี เอ็ม สองจุดห้า ครับ โรคภูมิแพ้ครับเป็นโรคที่เกิดจากการตอบสนองของร่างกายที่ผิดปกติต่อสารก่อภูมิแพ้ครับส่งผลทำให้เกิดอาการผิดปกติขึ้นกับอวัยวะที่สัมผัสกับสารดังกล่าวครับหากเกิดขึ้นบริเวณจมูกหรือว่าระบบทางเดินหายใจก็จะทำให้เกิดโรคแพ้อากาศอาการจามคันคัดจมูกหรือน้ำมูกไหลไอแน่นหน้าอกหอบหรือว่าหายใจติดขัดนะครับและหากเกิดขึ้นบริเวณผิวหนังก็จะทำให้เกิดอาการคันเกิดผดผื่นแดงมีสะเก็ดหรือว่ามีน้ำเหลืองครับดังนั้นโรคภูมิแพ้ครับจัดได้ว่าเป็นโรคเรื้อรังที่ต้องได้รับการดูแลเอาใจใส่สุขภาพอยู่เสมอนะครับจึงจะทำให้ความรุนแรงของโรคภูมิแพ้ลดลงและบรรเทาได้ครับ ซึ่งผู้เชี่ยวชาญครับได้แนะนำวิธีลดความเสี่ยงต่ออาการภูมิแพ้กำเริบไว้ดังต่อไปนี้นะครับหนึ่งก็คือหลีกเลี่ยงสารก่อภูมิแพ้ครับเช่นฝุ่นควันหรือหากหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับก็ต้องใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งเมื่อออกจากบ้านนะครับรวมทั้งทำความสะอาดเพื่อลดการสะสมฝุ่นที่เกิดขึ้นภายในบ้านด้วยครับข้อที่สองก็คือนอนหลับพักผ่อนให้ได้วันละ หกถึงแปด ชั่วโมงครับเพื่อทำให้ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายมีการซ่อมแซมและฟื้นฟูปรับสมดุลได้อย่างเพียงพอนะครับข้อที่สามออกกำลังกายเป็นประจำสัปดาห์ละ สามถึงสี่ ครั้งครั้งละ สามสิบ นาทีขึ้นไปนะครับซึ่งข้อดีของการออกกำลังกายสำหรับผู้ที่เป็นโรคภูมิแพ้ก็คือจะช่วยให้ร่างกายซ่อมแซมภูมิคุ้มกันที่บกพร่องและเพิ่มภูมิคุ้มกันให้ร่างกายแข็งแรงได้ด้วยนะครับ ข้อที่สี่ครับกินอาหารที่ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันโดยเน้นอาหารประเภทผักและผลไม้ที่มีวิตามินซีนะครับและเพิ่มการรับประทานอาหารที่มีโปรไบโอติกให้กับร่างกายนะครับซึ่งโปรไบโอติกเนี่ยถือเป็นจุลินทรีย์ชนิดดีทำหน้าที่ต้านการอักเสบที่เกิดจากอาการแพ้นะครับส่งผลให้ร่างกายมีภูมิคุ้มกันที่ดีขึ้นทำให้อาการภูมิแพ้เนี่ยลดน้อยลงครับถึงภูมิแพ้จะเป็นโรคที่สร้างความหงุดหงิดให้กับการใช้ชีวิตประจำวันนะครับแต่หากรู้สาเหตุและดูแลตัวเองเป็นประจำอาการดังกล่าวก็สามารถบรรเทาลงได้ครับ หากมีข้อสงสัยเกี่ยวกับโรคภูมิแพ้และสนใจวิธีป้องกันโรคภูมิแพ้ด้วยโปรไบโอติกนะครับสามารถสอบถามได้ที่ ไลน์ แอท เมก้าวีแคร์ เรามีเภสัชกรผู้เชี่ยวชาญรอให้คำตอบอยู่ครับ
Mega We Care.